สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อ SUOER รุ่น 1000VA นะครับ ตัวนี้ ลูกค้า อนุกรมแผงแล้วจ่ายไฟเข้าไปนะครับก็อนุกรมแผงก็จะทำให้ไฟเกินนะฮะ ทำให้ภาคจ่ายไฟเลี้ยงเสียนะครับเพราะฉะนั้น เพื่อนๆที่จะ ซื้อ อุปกรณ์พวกนี้มาใช้นะครับ ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะครับเพราะไม่อย่างนั้นมันก็จะเกิด ความผิดพลาดขึ้นได้นะฮะก็ทำให้อุปกรณ์เสียหายนะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะฮะยังไงเสียแน่นอนนะครับตัวนี้ นี่นะครับในส่วนของไฟเลี้ยงตรงนี้นะครับ ก็ จะเห็นว่า capacitor บวมนะครับ capacitor บวม ชุดไฟเลี้ยง เสียนะครับตัวนี้ไม่มั่นใจว่า เคยแกะแต่ว่าเคยแกะแล้วแหละ แต่ว่าไม่มั่นใจว่าเคยถอดบอร์ดออกมาซ่อมหรือยังนะครับเพราะว่าจะมีอยู่จุดหนึ่ง ตัวประกับ ไดโอดมันเอียงนะฮะคืออย่างนี้อันตรายนะครับบางทีถ้ามันเอียงไปโดน อุปกรณ์ ด้านล่างนะฮะก็อาจจะทำให้มันช็อตได้นะฮะ แต่ว่าน่าจะเคยถอดแล้วแหละเพราะว่า สายพัดลม ก็ไม่ได้เสียบมานะครับ โอเคไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเรา ถอด บอร์ดออกมาซ่อมกันนะครับ ผม ก็จะแนะนำนิดนึงเผื่อ เพื่อนๆซ่อมอาการนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยในส่วนของภาคจ่ายไฟเลี้ยงเสียเนี่ย นะครับก่อนที่เราจะรื้อบอร์ดออกมาซ่อม นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลารื้อฟรี เราเช็คในส่วนของ MCU มันก่อนนะครับ ว่า มันยังใช้งานได้หรือเปล่านะฮะเพราะว่าถ้า MCU พังเนี่ยเราซ่อมภาคจ่ายไฟ มันก็ใช้งานไม่ได้นะครับก็เท่ากับซ่อมฟรีนะฮะ ก็โดยการจ่ายไฟเลี้ยงนะครับ ประมาณสัก 10 12 13 โวลต์ก็ได้นะฮะเข้าที่ขา1นะครับของ IC 7812เดี๋ยวผมเอากล้องลงมาดูนะฮะ นี่นะครับจ่ายเข้าไปที่ขา1นี่ฮะมี ตัวหนีบปากจระเข้ก็หนีบหรือว่าจิ้มลงไปก็ได้นะครับแล้วดูว่า ไฟแดงมันติดหรือเปล่านะฮะ กรณีของตัวนี้มันไม่ติดนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า IC 7812 เสียนะครับก็ ย้ายมาจิ้มที่ขา3นะฮะไฟประมาณสัก 12-13 โวลต์นะฮะ ย้ายมาจิ้มที่ขา3นะฮะจิ้มเข้าไปที่ขา3นะครับ เห็นไหมฮะ ไฟแดงกระพริบนะครับก็แสดงว่า MCU ยัง ขออภัยไปช็อตกับกาวเอาใหม่ MCU ยังใช้งานได้นะครับ MCU ยังไม่เสียแบบนี้เราซ่อมได้เลยนะฮะแต่ในกรณีที่ จิ้มแล้ว มันไม่ติดนะครับก็ MCU อาจจะเสียนะครับถ้า MCU เสียก็ ซ่อมภาคจ่ายไฟไปก็ใช้งานไม่ได้แต่ว่าในกรณีนี้ถ้าเรามาจิ้มที่ขา3ของ IC 78M12 มันไม่ติดนะครับก็ ให้ปรับแรงดันเหลือ5โวลต์นะฮะ ปรับแรงดันภาคจ่ายไฟเหลือที่5โวลต์นะครับ เหลือ5โวลต์นะฮะแล้วก็มาจิ้มที่ขา3ของ IC 7805นะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับมันก็จะติดเหมือนกัน ก็แสดงว่า MCU ใช้งานได้เพราะว่าบางทีเนี่ยในกรณีที่ภาคจ่ายไฟ ภาคจ่ายไฟ regulate เสียนะครับ IC 7812 อาจจะเสียและ IC 7805 อาจจะเสียด้วยอย่างกรณีของตัวนี้ 7812 เสียด้วยนะครับ 7812 เสียนะครับ 7805 ไม่เสีย นะฮะแล้วก็ตัวนี้เสียแน่นอนนะครับในส่วนของ ทรานซิสเตอร์ TIP 41 หรือว่า D886 880 หรือ 88 D880 นะฮะ แล้วก็ Zener Diode 12 โวลต์นะครับ ก็ โอเคเดี๋ยวดำเนินการซ่อมกันต่อนะครับ ครับก็จัดการเปลี่ยนอะไหล่ ตัวที่เสียเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีในส่วนของทรานซิสเตอร์ไฟเลี้ยงตัวนี้นะครับ Zener diode นะครับ capacitor IC 78M12 IC ไฟเลี้ยง 12 โวลต์นะครับก็เดี๋ยวเรา มาทดสอบเบื้องต้นกันว่า ระบบไฟเลี้ยง สามารถ ทำงานได้หรือยังนะครับ ผมจะจ่ายไฟเลี้ยงประมาณ 26 โวลต์ก่อนนะฮะ 25 26 โวลต์นะครับ อันนี้นะครับ จ่ายไฟเลี้ยงเข้าไปแล้วก็ต้องเปิดสวิตช์นะฮะถึงมันจะมีไฟเข้าวงจรนะครับถ้าไม่เปิดสวิตช์จะไม่มีไฟเข้านะฮะ นี่นะครับไฟ stop สีแดงกระพริบแล้วนะครับแสดงว่ามีไฟเข้าไปถึงในส่วนของ MCU แล้วนะครับ เดี๋ยวลองวัดไฟเลี้ยงเบื้องต้นกันดูหน่อยนึงนะครับวัดที่ขา1ของ IC 78M12 นะครับ ว่ามีไฟประมาณ20กว่าโวลต์หรือเปล่า นี่นะครับมีไฟที่22โวลต์นะฮะแล้วก็ขา3ของ IC 7812นะครับ ต้องมีไฟ12โวลต์นะฮะ นี่นะครับแล้วก็ขา3ของ IC 7805จะต้องมี5โวลต์นะฮะ โอเคนะครับไฟเลี้ยงปกติปรับ ไฟที่ป้อนเข้าไปให้ได้40โวลต์นะครับ41 42โวลต์นั่นแหละนะครับ นี่นะฮะ42นะครับมาวัดที่ขา1ของ IC 7812อีกทีนึงว่ามีไฟประมาณ24 25โวลต์หรือเปล่านะฮะ นี่นะครับมีไฟ24โวลต์นะฮะ 24.3 นะครับ ก็แสดงว่าตอนนี้ภาคไฟเลี้ยงปกติแล้วนะครับ ไฟเลี้ยงปกติแล้วต่อไปเราจะลอง test run ดูเลยนะครับก็ ทดสอบ run ดูเลยว่า มัน run ได้หรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวเอาสายไฟนิดนึงนะฮะลกหน่อยนึง ของรอซ่อมหลายตัวเลยทีเดียว มันจะช้าตรงที่ว่า ถ้าซ่อมอย่างเดียวเนี่ยนะครับมันจะไม่ช้านะฮะงานซ่อมผมซ่อมตัวหนึ่งใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับแต่ว่ามันจะช้าตรงที่ทำคลิปนี่แหละเพราะว่าต้องถ่ายคลิปไปด้วยต้องซ่อมไปด้วยมันก็เกิด ความไม่สะดวกไม่ถนัดในการซ่อมนะครับ มันก็เลยทำให้งานซ่อม ดำเนินได้ช้านะฮะแต่ว่าก็ต้องถ่ายทุกตัวนะครับเพราะว่า ผม ซ่อมแล้วก็ถ่ายคลิปไว้ให้ลูกค้าดูนะครับเพื่อ ความโปร่งใสนะครับว่าเราได้ซ่อมจริงๆ ซ่อมจุดนี้จริงๆนะฮะคิดค่าซ่อมตามจริง นะครับไม่บวกเพิ่มนะฮะ ไม่ฟันลูกค้านะครับ โอเคเดี๋ยวทดสอบ จ่ายไฟ AC เข้าไปนะครับ เดี๋ยวปิดสวิตช์ก่อนแล้วกัน จ่ายไฟ AC โอเคจ่ายไฟ AC เข้าไปแล้วนะฮะบายพาสสวิตช์ นะครับทดลองรันเครื่อง ครับตอนนี้ตัวเครื่องรันได้แล้วครับไฟเขียว ขึ้นแล้วนะฮะไฟรันนะครับ ก็จะมีการดึงกระแสทาง DC นะครับ ไม่เกิน 3 แอมป์นะครับเพราะว่า limit switching ไว้ที่ 3 แอมป์ แต่ว่ามันก็จะดึงแล้วตัดดึงแล้วตัดเพราะว่าถ้าเต็ม limit 3 แอมป์แล้ว switching มันก็จะตัดนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็โอเค สำหรับตัวนี้ก็ เสร็จสิ้นกระบวนการซ่อมนะครับ กริดไทอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อ SUOER รุ่น 1000VA นะครับลูกค้าอนุกรมแผงไฟเกิน ทำให้ภาคจ่ายไฟ เสียนะครับภาคจ่ายไฟเลี้ยงเสียก็จัดการซ่อมเป็นที่เรียบร้อย นะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับคงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวในเรื่องของส่วนในการประกอบเดี๋ยวผมจัดการ ทีหลังนะฮะพอถ่ายคลิปไปเดี๋ยวมันจะยาวก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่า คงจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆ ที่จะซ่อมเองนะครับหรือคิดจะซ่อมเองดูแล้วเป็นแนวทาง นำไปปฏิบัติได้นะครับ ก็ในส่วนของข้อมูลนะฮะส่วนอื่นส่วนใดในคลิปนี้ถ้ามีความผิดพลาดหรือว่าเกิดผิดพลาด นะครับหรืออธิบายผิดพลาดในส่วนไหนไปก็ต้องขออภัย เพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ